ยังฮอตต่อเนื่องอ้ายแมนภิสิทธิ์พงษ์คิวงานเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แน่นมาอีกแล้ว มาดูกันเลยครับว่าคิวงานที่เหลือของน้องมีงานที่ไหนและงานอะไรบ้าง ตารางคิวงานเดือนพฤศจิกายนของอ้ายแมนมีดังนี้
วันที่สิบงานร้านแสงจันทร์ณบุรีรัมย์ วันที่สิบเอ็ดงานร้านสินโก เครื่องดื่มอำเภอกุดข้าวปุ้น จังหวัดอุบลราชธานี วันที่สิบสองถึงวันที่สิบสี่แสดงคอนเสิร์ตบอสคลับดูไบประเทศดูไบ วันที่สิบห้างานร้านเพลินพิลม จังหวัดหนองบัวลำพู วันที่สิบหกงานบีฮักแพงจังหวัดระยอง วันที่สิบเจ็ดงานของดีวังน้อยและกาชาด วันที่สิบแปดงานเฟสติวัลลานบิ๊กซีอำนาจเจริญ วันที่สิบเก้างานร้านป๊อปมันไก่กันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษวันที่ยี่สิบงานร้านโรงเบียร์หนึ่งศูนย์หนึ่งพาวิเลียนจังหวัดร้อยเอ็ด วันที่ยี่สิบเอ็ดงานโฟกพระนครอุดรจังหวัดอุดรธานี วันที่ยี่สิบสองงานร้านคลองเพลงรังสิต วันที่ยี่สิบสามมีสองงาน งานที่หนึ่งงานร้านลานมันปวกแดงจังหวัดระยอง งานที่สองงานร้านอีสานศิลปินพัทยา วันที่ยี่สิบสี่งานร้านตะวันแดงจังหวัดเชียงใหม่ วันที่ยี่สิบห้างานร้านตะวันแดงจังหวัดเชียงราย วันที่ยี่สิบหกงานงิ้วพังโพนสกลนคร วันที่ยี่สิบเจ็ดมีสองงาน งานแรกงานประจำปีปึงขาวกงมาจังหวัดขอนแก่น งานที่สองงานร้านฮักบาร์กระนวลจังหวัดขอนแก่น วันที่ยี่สิบแปดงานร้านนาดาวผับจังหวัดหนองคาย วันที่ยี่สิบเก้างานร้านซกเล็กยะโสจังหวัดนครพนม และวันที่สามสิบงานร้านโรงเหล้าแสงจันทร์พระรามสอง
และนี่ก็เป็นตารางคิวงานเดือนพฤศจิกายนของอ้ายแมน สะดวกที่ไหนไปให้กำลังใจน้องที่นั่นนะครับ ไปกันเยอะๆนะครับ